สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าทุกผู้ทุกคนจ้า ฝนตกพ่อจ้าอยู่บ้านน่ะน้อยบ้านนางตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ตกตั้งแต่ก่อนมื้อนางมา กลับมาจากอัน อำเภอไชยวานมื้อหนึ่งเต็มๆเลยตกกลางคืนกลางเว็น นางมาก็ตกแฮงอีกทั้งกลางคืนกลางเว็น สรุปแล้วตก3มื้อ3คืนแล้วเด้อพี่น้อง บ้านนางน่ะตก3มื้อ3คืนแล้วเด้อจ้า นั่งว่าอยู่ป้าปะตกจังไดมาตกได้ตกดีแท้จันดอกว่าบูเพิ่นได้ไถนากันหมดพี่น้อง ไถนากันหมดทุกคนแล้วค่ะเบิ่งแน่นั่งขับรถมา ไถนากันหมดเลยตั้งแต่อำเภอเมืองพ้นมาฮอดแวงน้อยพี่น้อง ค่ะ ฝนดีค่ะปีนี้ค่ะพี่น้องดีตั้งหัวปีอีกแล้วคันแม่นดีคือจังปีที่แล้วนั่นโอ้ย อันนี้หลวงพ่อทองสาเพิ่นให้มาเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้นางสิมาให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ค่ะบัดนี้อาจารย์สิงห์บาร์เบอร์เลขเพิ่นบ่มีเปลี่ยนแปลงเด้อจ้าเลขอาจารย์สิงห์บาร์เบอร์เด้อพี่น้อง จ้าเพิ่นให้นั่นล่ะค่ะวิ่งบน9เพิ่นก็ให้94 97 99 90ค่ะเลขล่างเพิ่นให้ วิ่ง5พี่น้องเพิ่นก็ให้51 53 59 31ค่ะ ส่วนเลขบนเพิ่นให้หางเดียวเด้อพี่น้อง594ค่ะ594พี่น้องเพิ่นให้มาหางเดียวเท่านั้น เอาพี่น้องเนาะ บัดนี้เฮากลับมาเบิ่งปู่ชัยวานเฮากับพี่น้อง ปู่ชัยวานกับของเพิ่นเขาดูเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้เพิ่นให้มาแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ปู่ชัยวานค่ะ ปู่ชัยวานเพิ่นให้วิ่งบน6ตัวเดียวเลยพี่น้อง จับ1661มานี่เลขล่างเพิ่นให้วิ่ง8ค่ะ ให้วิ่ง8เท่านั้นเด้อพี่น้องเพิ่นให้วิ่ง8จับคู่ได้84 48 78 87เท่านั้นค่ะพี่น้อง บาดนี้มาเลขสูตรของนางสูตรเด่น4โต มาครบ3ตัวบนพี่น้องนี่เด้อ พอแต้มเพิ่น เอาสูตรนางทั้งหมด10สูตรเพิ่นเอาไป คัดตัดเลข2ตัวได้เท่านี้เด้อจ้าได้93 90 53 50 43 40ได้6ตัวเท่านั้นค่ะแต่ว่าเลข3ตัว เพิ่นก็ให้หลักร้อยมาหลักร้อยเพิ่น3กับ5 3กับ5ได้พี่น้องจับนั่งมาจับให้ได้593 590 543 540เลข3ก็ได้390 350 340พี่น้องรวมทั้งหมดเพิ่นได้7นั่งเอามาแยกออกได้7หางนะพี่น้อง บาทนี้ก็คือบาทนั่นเด้อบาทนี้ <laughs> เนี่ยก็เลขของอัน อาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะ อาจารย์หนุ่มเมืองยศเด้อพี่น้องหนุ่มเมืองยศ เพิ่นให้มา0กับ6เพิ่นจับคู่ได้0 5 0 6 0 7 5 6 6 6แล้วก็7 6ค่ะเลขล่างเพิ่นให้มา9กับ5จับคู่ได้7 9 7 5 5 9แล้วก็5 5เด้อ บาดนี้เลขสูตรที่3เพิ่นได้ วิ่ง2กับ7 <coughs> โอ้ยขอโทษจ้ะ <coughs> วายเมื่อย ส่วนพี่น้องบาดนี้เพิ่นให้ วิ่ง2กับ7บาดนี้เพิ่นจับคู่ให้20 23 70 73เด้อพี่น้อง บาดนี้ก็คือกำลังสิอธิบายให้ฟังเด้อบาดนี้เด้อไอ้ที่มีห้อย อันนี้เด้อพี่น้องนี่เด้ออันที่ ฉีดกากบาทนี่ก็คือบ่เอาบาดนี้บัดไปยังจังบ่เอาบาดนี้มาเบิ่งสูตรของเพิ่นไปส่งมาให้มื้อเช้านี้ค่ะ อธิบายให้พี่น้องฟังก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยค่ะ อาจารย์หนุ่มเมืองยศฟันธงวิ่งบนยัง6ยัง0กับ6คือเก่าพี่น้อง07 76แล้วก็70ค่ะวันนี้เพิ่นให้เลข3ตัวมาก็มี1 0 7 2 7 0 2 7 6 2 8 5อัน85ในเพิ่นฝันเด้อจ้ะ285ในเพิ่นฝันเด้อพี่น้องเพิ่นฝันจ้ะ วันนี้เลขล่างเพิ่นก็ให้วิ่ง5 9กับ5คือเก่า แล้วก็เหลือ7 9กับ55ค่ะพี่น้อง บาทนี้อันหมู่ที่เพิ่นให้มาไอ้ที่ว่าเพิ่นบ่เอาเนาะ ก็คือเลขนี้เด้อวันนี้เพิ่นมีปอล้อไว้อยู่นี่เดี๋ยวเพิ่นเขียนไว้จังซี่ชัดเจนนะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ตัดทิมเลยค่ะเพิ่นว่านะบ่ต้องเอาเลยตัดทิมไปบ่มา แน่นอนพี่น้องเพิ่นว่าจังซั่นค่ะ ตัดทิ้งไปได้เลยน่ะเพิ่นบอกตัดทิมเลย ก็คือตัด บนตัดออกค่ะพี่น้อง บนตัดออกเนาะ ตัดออกหา05บ่เอา06บ่เอา56บ่เอา66ก็บ่เอา เลขล่าง75ก็บ่เอา59ก็บ่เอาตัดทิ้งไปได้เลยเพิ่นว่าน่ะ ให้เอาเท่านี้บัดนี้ก็เพิ่นมั่นใจแฮงค่ะ อาจารย์หนุ่มเมืองยศกับเพิ่นบอกว่าเอาเท่านี้พอนี่ค่ะนั่งขีดเส้นกั้นไว้ให้เด้อนี่ เอาเท่านี้พอ เนี่ยค่ะ สรุปแล้วเลขวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 เลขของอาจารย์หนุ่มเมืองยศ เพิ่นเอาเท่านี้เด้อพี่น้องเอาแคปไว้จ้ะแคปไว้นี่เด้อแคปไว้เท่านี้จ้ะเพิ่นเอาเท่านี้ เนี่ย เอาเท่านี้เด้อพี่น้องอ่ะ นั่นล่ะ นี่ล่ะก็เพิ่นนั่นนี่เด้อนั่งเขียนกันไว้ให้นี่ เอาเท่านี้ก็พี่น้องเอา07 76แล้วก็70เท่านั้นค่ะแล้วเลข3ตัวนั้นเอาหมดทุกตัวเพิ่นว่านั่นแต่ว่าเลข1 107 270 276นั่นเป็นเลขสูตรเพิ่นเด้อ ไอ้285นั่นเป็นเลขเพิ่นฝันค่ะ เลขเพิ่นฝันเด้อพี่น้องค่ะเอาเป็นว่าเข้าใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เข้าใจแล้วบาดนี้เฮา เข้าใจกันแล้วก็คงไม่แคล้วจะผิดพลาด ห่วยมันไปได้บ่ล่ะ <laughs> บาดนี้ค่ะหลวงพ่อพร ผู้ที่เฮารอคอยเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วเด้อพี่น้องหลวงพ่อพรค่ะ โค้งสุดท้ายให้มาเลยค่ะพี่น้องหลวงพ่อพรเพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่างแต่เพิ่นให้ไปเลข2ตัวเด้อพี่น้องเพิ่นให้07 27 97แล้วก็70 72แล้วก็79ค่ะพี่น้อง หลวงพ่อพรเนาะพี่น้องเนาะเขาเพิ่นเขาดูเด้พี่น้องจำได้บ่หลวงพ่อพร เขาเพิ่นเขาดูคักค่ะ เขาดูเขาให้เขาแห้งเพิ่นเขาโดยที่บ่ นั่นเลยพี่น้อง เขาโดยที่บ่แค่ไผเลยแหละหลวงพ่อพรเพิ่นได้เขาดูพี่น้องเขาดูแล้วก็ เลขเพิ่นบ่หลายโตค่ะพี่น้องเลขบ่หลายโตจักหน่อยเลยค่ะ หามาบาทนี้เนาะบาทนี้ก็คือ บาทนี้คือบาทนั้นเด้อบัดนี้ <laughs> แล้วบาทนี้แล้วก็คือบาทนั่น อันนี้ก็เนาะอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้อค่ะเด้อเด็กอันของอัน อันพ่อแต้มที่ของสาวดำพี่น้องเข้าใจเนาะเลขสูตรเด่น4ตัวแต่ว่าเพิ่นตัดเพิ่นเอามาคัดค่ะพี่น้องเพิ่นคัดแต่จากเลข10สูตรค่ะเลข10สูตรเลข10สูตรของเย็นจิตพรทีวีของสาวดำนะคะพอเพิ่นตัดได้เฉพาะเลข2ตัวเนี่ยค่ะเพิ่นตัดได้ซ้ำนี้พี่น้องวิธีตัดเพิ่นก็คือจังซี่ค่ะพี่น้องอีพอละว่าจังซี่เนาะเพิ่นว่า3กับ0นี่มี7สูตร9นี่มี6สูตร5มี6สูตร4มี5สูตรค่ะพี่น้องค่ะสูตรทั้งหมดทั้งมวลเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกจังซี่เนาะนี่สินั่งถามเพิ่นพอแต้มเพิ่นคัดออกพี่น้องได้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้ออีพอเราคัดให้พอแต้มเพิ่นคัดให้จ้าให้เซียนใหญ่เพิ่นเป็นผู้คัดให้เนาะพี่น้องเนาะให้ฟังให้เข้าใจเด้อนี่คือสูตรเด่น4ตัวบนค่ะมาครบ3ตัวค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นตัดได้เฉพาะเลข2ตัวนี่เด้อเพิ่นตัดได้6หางเท่านั้นค่ะจากเลขหลายตัวนะคะ10สูตร10สูตรมีสูตรละ6ตัวเนาะเพิ่นตัดได้เท่านี้เด้อพี่น้องเพิ่นตัดได้9 93 90 53 50 43 40เท่านี้เด้อพี่น้องเนาะนั่นอันนี้ก็คือของสูตรสาวดำค่ะพอแต้มเพิ่นตัดให้เอามาบัดนี้พี่น้องลูกดอลลาร์ก็ต้องขอขอบอกขอบใจลูกดอลลาร์หลายๆเด้อส่งตัวเลขมาให้คุณแม่ให้คุณแม่เอามาแจกให้ FC ค่ะซอยสร้างซอยแปลงนำกันแม่ซั่นหลวงปู่เพิ่นบอกว่าปู่สร้างวัดเพิ่นฟันธงให้715พี่น้องก็อยู่ในสูตรสาวดำอยู่ในสูตร3ตัวขั้นเทพเนาะแล้วก็สูตร2รองขั้นเทพก็มีค่ะ715 517นี่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ล่ะค่ะเพิ่นนั่นบอกว่าปู่สร้างวัดเพิ่นกำลังสร้างกำลังแปลงแล้ววัดก็เป็นวัดใหญ่ๆค่ะเพิ่นก็เลยให้ตัวเลขมาแต่เพิ่นบ่ให้บอกดอกว่าอยู่หม่องใดหม่องใดเพิ่นให้เอาตัวเลขมาแล้วก็ถือแล้วก็ซอยกันถือแล้วก็ซอยกันไปตุ้มไปโฮมไปสมทบทุนสร้างนำกันค่ะพี่น้องสร้างวัดนำกันวัดใหญ่ค่ะพี่น้องลูกดอลลาร์เพิ่นไปเอามากับหมดมัดกับเจ๊แดงเพิ่นไปพุ่นละฮอดวัดพุ่นละเพิ่นเลยส่งมาให้คุณแม่สาวดำเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังนั่นก็เลยเว้าให้ FC ฟังค่ะเนาะพี่น้องเนาะก็คือ715แล้วก็7515แล้วก็29เด้อพี่น้องขอให้ทุกคนโชคดีเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ ก็กราบขอบพระคุณหลายๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำในเด้อจ้า ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะเพื่อที่พี่น้องจะบ่ได้พลาดโอกาสจาก แนวทางตัวเลขของแต่ละงวดแต่ละงวดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง ห้ามเจ็บห้ามจนห้ามไข้ห้ามป่วย ขอให้พี่น้องรวยๆทุกผู้ทุกคนขอให้ถูกหวยรัฐบาลงวดนี้เด้อพี่น้องเอ้ยถูก หน่อยถูกหลายก็ขอให้ถูกอย่าให้ว่าบ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็เท่านี้เด้อจ้า ขอบคุณและสวัสดีจ้าขอบอกขอบใจลูกดอลลาร์หลายๆเด้อลูกที่ส่งไอ้ แนวทางมาให้คุณแม่จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีจ้า พี่น้องแคปเอาเด้อจ้า